เจนนี่ให้ให้พี่ถ่าย
น้องเจนนี่ไลฟ์อยู่ป่ะครับ
มา
อ๋อไลฟ์อยู่เหรอครับ อ๋อพิมพ์อ่ะเจนนี่โอเคเอาเชิญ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 ละพอเจนนี่เข้าแล้วยอดขึ้นไหมนะครับจินนี่พิมพ์ผิดนะครับ
ตัดสายแล้วพี่ตัดสายแล้ว
วางแล้ววางแล้ว
โอ้
โอเคมา
กำลังมากำลังมา
อ่ะเจนนี่ครับจะขอเชิญเจนนี่ขอเสียงเชิญเจนนี่หน่อย
อยากรีบพามาอยากรีบพามา
เตาใหญ่จังอ่ะ
เออเจนนี่เดินขึ้นเฮ้ยพันห้าแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแค่พิมพ์คำว่าเจนนี่อ่ะขึ้นมาพันห้าแล้วนะ
เจนนี่อะนะ จริงเหรอ
เออ
ขอให้สักทีไป
ฮะ
ขอให้หน่อย
เฮ้ยพันห้าจริง
คุณคุณคุณไปรับเจนนี่หน่อยเจนนี่อยู่ข้างล่างแล้วไปรับเจนนี่ผมว่าเจนนี่ขึ้นมา สองพันเลย เจนนี่มาอ่ะ ดูเจนนี่เข้าแล้วขึ้นสองพันเลยเชื่อผมปะ มาเอาเชิญเจนนี่ครับ
มาครับ คุณเจนนี่มาแล้ว
อ่ะ
ท็อปได้สองมาแล้วมึงเตรียมตัวเลยเพื่อน
โอเค เนี่ย <laughs> เห็นปะคุณดูเห็นเนี่ย
อุ้ย ขึ้นมาพันเจ็ด
เฮ้ย
เฮ้ย
บอก เอ ไอ มันขึ้นจริง
ขอบคุณเจนนี่มาก
นั่นมันขึ้นจริง
อุ้ยพันแปด
พันแปดเห็นป่ะ
พันเก้าแล้ว
เฮ้ย
พันเก้าเห็นป่ะ
เฮ้ย
เปลี่ยนสายเลยเปลี่ยนสายเลย
ทุกคนเห็นป่ะ
เฮ้ย
ท็อปเปลี่ยนสาย
ทุกคนเห็นป่ะ นี่มันของจริง
ท็อปเปลี่ยนสายเลยเปลี่ยนสายเลย
ทุกคนดูเปลี่ยนไปเลย
เปลี่ยนสายเลย
เนี่ยเห็นป่ะเฮ้ยทุกคนดู
โอ้
โอ้โหผมเริ่มปวด
ย
คุณไปเคาะข้างหน้าสิคุณมาเคาะอะไรสิ
โอ้ย
ขอใส่หูกัน
ปังมาก โอ้ย
เฮ้ยดูดิเฮ้ยขึ้นสองพันสี่แล้ว
เฮ้ย รัว
เฮ้ยตะกร้าต้องมาแล้วตะกร้าต้องมาแล้ว
เอาแล้ว
ตะกร้าต้องมาแล้วตะกร้าต้องมาแล้วสองพันสี่เฮ้ยเจนนี่มาตะกร้าโอเคทุกคน ทุกคนเตรียมตัวตั้งสมาธิตั้งสติตั้งทุกอย่างให้พร้อม ตั้งสติตั้งสมาธิตั้งทุกอย่างให้พร้อม
ครับ
สามพันไหมสามพันไหมสามพันแล้ว สามพันแล้ว
สี่หมื่นหัวใจสี่หมื่นหัวใจ
สี่หมื่นหัวใจเอารัวรัวมาขอบคุณเจนนี่คุณคุณคุณไหว้เจนนี่ก่อนคุณไหว้เจนนี่ก่อน
ไหวแล้วขอทีนึงไหวแล้วขอทีนึง
ไหว้เจนนี่ก่อนเออขอบคุณครับ
ส
สา
น่ะเจน
า
ธุ
นี่เรียกคน
ธุ
โอ้โห
เอามา สี่พันไหมสี่พัน
เฮ้ยถึงเหรอ
สี่พันมา
เฮ้ยโหดเกิน
สี่พันเจนนี่มาเจนนี่เรียกคนหน่อยเร็ว
เนี่ย
เจนนี่สี่พันมาสี่พัน
เฮ้ย
ตะกร้าเตรียมตัวทุกคน
มามาเฮ้ย
ตั้งสติ
สามพัน
ตั้งสติให้พร้อม
สามพันเก้า
ตั้งสติให้พร้อม
สี่พัน
เฮ้ย
เฮ้ยสี่พันแล้ว เฮ้ยหกพันแล้วเฮ้ย
เฮ้ยขอบคุณเจนนี่มาก
โหเจนนี่
เขาบอกว่าให้พ่อค้าตั้งสติก่อนตอนเนี้ย
ตั้งสติตั้งสติก่อน มีคนซื้อไปแล้วเฮ้ยขอบคุณครับมี
ขาหลุด
พ่อค้า
คนซื้อคนซื้อ
เฮ้ย
พ่อค้าหลุด
แป๊บนึงแป๊บนึงตั้งสติก่อนตั้งสติก่อน
ไอ้พ่อค้าตั้งสติกูหลุด
ตั้งสติ ทุกคน ตั้งสตินะปกติหนึ่งกิโลสามร้อยเก้าสิบสองกิโลเจ็ดร้อยแปดสิบ
เจ็ดร้อยแปด
นะ แต่ วันนี้ตอนนี้
ไลฟ์นี้
มาขายหมูกระทะ ก็พัง
พัง
ไปขาย
อะไร
ก๋วยเตี๋ยวพัง
ไก่
อ่ะชีวิต ขายแอร์ไหมเอามาแอร์ข้างหลัง
เด่น
คอมเมนต์เขาบอกเนี่ย
แอร์เด็ด
อุตส่าห์บิวบักติดตะกร้า นะครับเอาคนคอมเมนต์คนคอมเมนต์ ไม่หมดเขาจะเปลี่ยนรูปคืออะไรนะ
อ๋อมีคนบอกว่าหมดแล้วเหรอ ไม่เห็นตะกร้าขึ้นอะไร
อ๋อตะกร้าอ๋อ แป๊บหนึ่ง คน